กลับมาผ่าโลกปาฏิหาริย์กับผมอาจารย์ธาดาวันนี้กับอยู่กับคุณแม่พัสศรี มนตรีนะครับสายญาณของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องว่าเรื่องของการรับขันพานครูและมีสายทางนอกเข้ามาว่ารับมาแล้วตกต่ำนั่นคือต้องมาแก้ไข ทีนี้กลับมาถามเรื่องของการเปิดโอษฐ์ภาษาเทพหน่อยนะครับภาษาเทพคือภาษาอะไรภาษาอินเดียภาษาจีนภาษาอะไร
มันเป็นเทพเบื้องบนนะคะมันไม่ใช่ภาษา ครูโบ๊ทอะไรที่คุณว่านะ
กูโบสกูตาฟที่เคยได้ยิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
นะครับ
ภาษาอินเดียที่มนุษย์โลกเขาคุยกันเนี่ยคือที่อินเดียเขาคุยกันก็ไม่ใช่มันเป็นภาษาเบื้องบน
ครับ
ค่ะเขาเคย
งั้น ทุกคนเปิดมาก็พูดกันไม่รู้เรื่องสิไม่เหมือนกัน
ส่วนมากค่ะส่วนมากจะเหมือน
ส่วนมากจะเหมือนนะครับ
ค่ะ
มีสายรอมาตั้งแต่ตอนช่วงเบรกเลยครับคุณเก๋สวัสดีครับ ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณเก๋อยู่แถวไหนครับ
จังหวัดจันทร์ค่ะ
จันทบุรี
ใช่ค่ะ
ครับผม ถามเลยครับพูดคุยได้ครับ
จะถามองค์แม่ว่าคนที่รับองค์รับขันนี่มีแฟนได้ไหมคะ
มีแฟนได้ไหมนี่ผมเคยเจอบางคนนะมีรับองค์รับขันมาแล้วชีวิตคู่เจ๊งกันหน่อยทุกอย่างรุ่งเรืองนี่คือแบบที่ผมบอก lucky ในการค้าการทุ lucky in game แต่ fail in love หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เป็นหรือเปล่า คุณเก๋
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
ครับ
อืม
มีแฟนได้ไหม
อ๋อมีได้ค่ะเพราะว่าขันนี่เป็นที่รองรับพระองค์ท่านไว้ยามที่เราจะมีอะไรกันสำหรับเวลาคนคู่ผัวตัวเมียใช่ก็เชิญ
สามีภรรยา
ใช่
ท่านว่าให้ท่านอยู่บนบัลลังก์หรือขันหรือบ้านของพระองค์ท่านซะก่อนแล้วเราก็ไปทำหน้าที่ของมนุษย์โลกของเราไป แค่
ค่ะ
5 นาที10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
มีข้อแม้ว่าเราต้องบอกเชิญท่านให้ท่านขึ้นอยู่บนบ้านของท่านก่อน แล้วตอนวันที่มารับขันเนี่ยเราต้องขออนุญาตว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีคู่ครองได้เหมือนคนอื่นเขาและทำอะไรได้เหมือนมนุษย์โลกทั่วไป ยามที่เวลาของข้าพเจ้าปฏิบัติให้ท่านก็จะให้เต็มที่แต่เวลาเป็นมนุษย์เราก็ขอท่านเพราะเรายังมีกิเลส แล้วก็มี
ค่ะ
อะไรต่างๆที่มนุษย์เขามีกันนะคะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าพี่สาวเขารับอยู่แต่เขามีแฟนนะคะเราก็เป็นเด็กก็สงสัยอะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมก็เจอเยอะนะครับแบบประมาณนี้ว่ามีแล้วทีนี้บางคน
อยู่กันไม่ได้อืม
อยู่กันไม่ได้บางต้องเลิกต้องลาบางทีอยู่ๆคนคู่ก็ต้องเสียชีวิตด้วย นะครับอันนี้ก็เจอ
อ๋อ มันต้องเวลาตอนที่องค์เทพลงมาที่คุณสมมุตินะคะ
เยอะมาก ครับ
กำลังพูดภาษาเทพอยู่เราก็เอาขันนี้ตั้งแล้วคนที่มาข้างๆคนที่มากับคุณเนี่ยต้องเป็นคนขอว่าขอให้เขามีคู่ครองได้แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรกันได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราขอท่านก่อน
อืมค่ะ
วันแรกที่ท่านจุติลงมาเนี่ยเราก็ต้องบอกท่านกล่าวท่านก่อน
ค่ะ ค่ะอยากได้หัวใจเศรษฐีของพระแม่จ้ะ
ครับผมก็ติดต่อมาหลังไมค์นะครับที่เบอร์ผมนะครับ 0875182299 นะครับ
ค่ะ
ครับผมหรือ SMS มาที่เครื่องผมก็ได้ครับบางทีอาจจะสายอย่างตอนนี้โทรมา50กว่าสายแล้วมั้ง นะครับ SMS ที่อยู่มานะครับว่าคุณเก๋จากที่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ ท่านผู้ชมก็มีปัญหาสงสัย 02-312-0421 SMS มาถามก็ได้นะครับ 464-2605 นะครับ 464-2605 มาอีกแล้วนะครับคงจะรับได้ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ หลายท่านเห็นข้างหน้านะครับข้างหน้านะครับจันทร์หน้าเราจะได้พบกับอาจารย์นิชาธาตุกายสิทธิ์อันนี้ก็ธาตุกายสิทธิ์คือ หัวใจพระธรณีและ เขาบอกว่าใครโทรมาหรือว่า SMS มา100 สายแรกเราจะให้พระธาตุศิวลีเลยนะครับจากอาจารย์นิชาธาตุกายสิทธิ์จากพัทยาชลบุรีจะเปิดเรื่องลี้ลับลึกลับเกี่ยวกับเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไฟดำมีคำถามอะไรผ่าโลกปาฏิหาริย์จะเปิดเรื่องผ่าเรื่องไขปัญหาต่างๆจะจันหน้านะครับอันนั้นนะครับคุณอภิเดชนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จากไหนครับแถวไหนเอ่ย
นครสวรรค์ฮะ
นครสวรรค์นะครับมาจากแดนสวรรค์นะครับมีคำถามอะไรกับคุณแม่ไหมครับ
ก็ผมอยากจะถามนะคือผมเรียนตรงๆนะผม เมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้
มาเสียงดังหน่อยครับ
คือเมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้อะฮะ
อีกครั้ง
แล้วอยู่ดีผมก็ตอนผมไปเที่ยวที่เขมรนะฮะนครธมอะ
ครับเหมือนคุณสรรเสริญ
แล้วก็ไปเจอรูปรูปหนึ่งพอผมกลับมาผมก็มีอาการแปลกๆเมื่อ2 ปีที่แล้ว
รูปอะไรครับบอกได้ไหม
เป็นรูป เทวรูปรูปอะไรก็ว่านารายณ์อะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ
เทวรูปพระนารายณ์ในปราสาทหินนครธม
อ่าฮะมาจากทางนั้น
ก็พอผมไปถึงผมกลับมาก็มีอาการแปลกๆอยู่ดีก็เหมือนแบบ ผมเห็นสิ่งที่ว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยเห็น ก็จะเห็นแล้วก็เพื่อนที่เห็นกับครอบครัวเนี่ย ก็จะมองผมแบบว่าแปลกๆผมอยู่ดีผมก็มีหลายๆมือ เขาจะเห็นกันบ่อยมากนะ แล้วเขาก็พาผมไปหาพระมั่งไป
อ๋อ อวตาร
พูดเหมือนไม่ใช่ภาษาผมอะ
แล้วเรารู้สึกตัวไหมเอ่ยคุณอภิเดช
ไม่รู้อยู่เฉยๆก็ชาๆครับเวลานอน
คนอื่นก็เห็นเขามีหลายมือด้วย
แฟนผมเนี่ยเขาจะเห็นบ่อยมากคือแบบ ตัวใหญ่แล้วก็มีหลายมือแต่จะลืมตาแดง
อือฮึ
ๆก็โอ้เขาบอกให้ผมไปรับขันอะไรเนี่ยแหละผมไปทุกที่แล้วทุกที่เขาก็จะบอกว่า ผมมาสูงกว่า
รับไม่ได้
ทำให้ไม่ได้ อะไรเงี้ยผมคือขับรถไปเรื่อยฮะคือแฟนบางทีก็แฟนขับทีก็นั่งคุยไม่ใช่ภาษาผมอะไม่ใช่ภาษามนุษย์
อือฮึ
ครับ
มันเหมือนว่า ผมคุยกับใครตอนนี้ผมไม่เข้าใจฮะ
เรื่องนี้ทำไง
ผมเหมือนว่าไม่ใช่ตัวผมนะ
ถ้าตกลงตอนนี้รับขันหรือยังครับ
ก็ผมไปทุกที่แล้วหมดเยอะแล้วครับเพราะว่า ไปอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าได้ที่ตาก ผมก็ไปแฟนก็มาพาไปแล้วก็พี่ชายก็พาไป เขาไปเขาบอกว่ารับไม่ได้สูงกว่าเราสูงกว่าผมจะไปรับให้ของที่สูงกว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ
นะ กลับมาที่คุณแม่ก่อน
เขาบอกว่าผมก็เลยถามว่าแล้วตัวผมเนี่ยที่อยู่นี่คือใครเขาก็มองหน้าไม่รู้จริงๆหรือแกล้งถามผมพูดงี้แล้วผมก็พูดภาษาอะไรกับเขา เขาก็ก้มกราบอะไรผม คืองงตัวเองฮะ
ครับตอนนี้ยังสับสนอยู่เลยครับ
ยังสับสนอยู่
ครับเพราะว่าผมโดนมา2 ปีนี่คือแบบ คืออย่างสมมุติว่า บางคนเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย ที่ผมเห็นผมอยู่ดีผมไม่เคยรู้จักแต่ผมไปพูดกับเขาอย่างนี้ไปเหมือนรู้ว่าเขาอะฮะ เขาก็มาบอกเอออย่างเงี้ยนะท่านเป็นอะไรท่านถึงรู้อะไรเงี้ยมีของดีไหมอยู่ดีก็บอกตัวเลขให้เขา มันก็ถูกกัน
ถามคำถามประเด็นคุณแม่ไปเลยครับตรง
แล้วอย่างนี้จะให้ผมทำยังไงครับ
ๆคำถามตรงๆเลย
ทำยังไงไปตรงไหนก็ให้คุณรับไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาหาสายตรงของคุณคือสายพระแม่อุมาสายพระศิวะสายพระนารายณ์สายพระแม่รัศมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องมารับสายนี้ มันต้องมารับสายตรง
แล้วก็ ผมไปที่วัดอะไรนะที่วัดพระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆอ่ะที่นั่นก็ทำให้ผมไม่ได้ที่ไป
ที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนคะ
นะ
จังหวัดไหนครับ
ไปจีนนะฮะ
ปราจีนนะครับ
วัดไหน
ก็ที่มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆอันหนึ่ง
เป็นพิพิธภัณฑ์หรืออะไรครับแล้วก็มีร่างทรงของ ผมไปเขาบอกว่าทำไม่ได้เขาสูงกว่า
ครับเดี๋ยวก็มาปรึกษากับคุณแม่นะครับนี่อยู่กรุงเทพนะครับ
แล้วคือผมอยากถามตัวผมว่า คืออะไรที่อยู่กับผม
คืออะไร
ก็พระนารายณ์อวตารเท่านั้นเองคุณ
เหรอครับ
ค่ะคุณก็ต้องมาสายแขกสายตรงเลย
อ๋อ อันนี้ไงผมจะได้ถึงกระจ่างทีผมไม่เป็นอันทำการทำงานอยู่ดีก็ทั้งคนในงานเนี่ยคนในที่
ครับเดี๋ยวสอบถามนะครับโดยตรงกับคุณแม่จุ๋มเลยนะครับ089นะครับ
ครับครับเดี๋ยวขอจด
88ครับผม 0898987664 นะครับ
นะครับตอนนี้ก็มีรู้สึกอาการเหมือนในตรงนั้นจะมาอีก
ครับผม
จะมากำลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
025317928 นะครับ
เดี๋ยวแม่ตอบ
จะหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวขอ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมติดต่อจดเบอร์เลยนะครับตอนนี้ก็เวลางวดเต็มทีแล้วคุณแม่ครับขอพรเป็นภาษาเทพผ่านจอให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้เป็นบุญนะครับและให้เทพทั้งหลายมาอวยพรผ่านหน้าจอไปนะครับ
อ๋อ
23 ประเทศทั่วโลกชมเราอยู่
เพราะฉะนั้นวันนี้หมดรายการแม่ก็จะขอให้พรเอาเป็นภาษาไทยหรือภาษาเทพ
นะครับ ภาษาเทพดีกว่าครับ
ไทยกับเทพ
เอาภาษาเทพใช่ไหมคะ
ทั้งไทยทั้งเทพครับ
อือฮึ
รับพรแม่ทุกคนรับพรแม่
รับพรนะครับทุกคนนะครับ
เพราะก็เอาภาษาเทพภาษาไทยก่อนเนาะ
ครับ
ไทยก่อน
พรใดอันประเสริฐจงมาเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ณที่นี้นะคะและพรใดอันล้ำเลิศจงมาเกิดแก่เทวดาทั้งหลายที่ประจำตัวของข้าพเจ้าและทั่วสากลโลก ขอให้ท่านปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยแล้วพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทหารบริวารที่ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ชมรายการจงมีความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็อย่าอดอยากอย่ายากอย่าจนขอให้รวยตลอด มหาบารมีตรงนี้ที่ข้าพเจ้าได้มาก็อาศัยอาจารย์เล็กเป็นคนติดต่อมาก็ขอบุญตรงนี้จงเกื้อหนุนอาจารย์เล็กให้เจริญเจริญแล้วก็คุณ
ธาดา
ธาดาหาให้เจริญรุ่งเรืองนะคะสุขกายสุขใจสุขโขโหมิ
สาธุ
มหาบารมีสิทธิพระพรชัยอุมาปารวติอิสราหาริอับรกัสราหาริอับรกัสสิชนาหาริอับรกัสสิชนามาอันตราบรกัสสิอิตุรยนามาหาอันตราอับรกัสสิชนาให้มีโชคมีชัยให้มีความสุขความเจริญให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคนที่ชมรายการค่ะให้ร่ำรวยสวยงาม
สาธุสาธุ สาธ
สวัสดีค่ะ
สาธุ
ุ
ครับขอบคุณนะครับนักวิทยาศาสตร์พลังเทวะทุกเดือนและนะครับ 1900 222 069 พบกันใหม่ในจันทร์หน้ากับผ่าโลกปาฏิหาริย์ตอนสิ่งธาตุกายสิทธิ์นะครับ แล้วเจอกันครับ